แต่พี่น้องฝากฝั่งจังหวัดร้อยเอ็ดเขียนบอกว่าเรือ ขนทุกข์นะครับ แต่ศรีสะเกษของเรานี่เป็นเรือธารน้ำใจ แต่กับพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เขียนบอกว่าเรือ อุกเรือฮุกโอเค อุกบอก
ก็แล้วแต่จะเขียนละครับนะฮะแต่มันก็มีความหมายแต่ละเที่ยวแต่ละลำนะครับนี่ก็เป็นเรือธารน้ำใจครับช่วยกู้ภัยกู้ชีพดูแลพี่น้องทางน้ำนะฮะวันนี้มาช่วยงานก็ต้องขอบคุณอย่างสูงด้วยแล้วกัน
ครับตอนนี้เวลาประมาณ 12 นาฬิกากับอีก
นะครับ ขอบคุณ
40 นาทีแล้ว
ครับผม
เราจะทำการแข่งขันอีกประมาณ 5 เที่ยว นะครับ
ครับผม
หลังจากนั้นให้พี่น้องชาวเรือได้มีโอกาสได้พักเที่ยง พักเหนื่อยได้รับประทานอาหารอีกประมาณ 5 เที่ยว
ครับผม ครับ ขอเชิญครับ